สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะ ดิฉัน ดร.ฐานิยา พงศิรินะคะ กับรายการที่เราอยากให้คนไทยทุกคนนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันขับเคลื่อนพัฒนาสังคม แล้วก็ร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ซึ่งสถานีโทรทัศน์ TNN สอง ก็ได้ร่วมกับมูลนิธิรักเมืองไทยนะคะ ในการที่จะนำรายการนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยและก็ประเทศไทยด้วยค่ะ และวันนี้นะคะกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเป็นนวัตกรรมของผลงานระดับชาติทีเดียวนะคะ ในเรื่องของระบบ ให้ยาอัจฉริยะต้านมะเร็งหรือที่เรียกว่า Smart Med Infusion ค่ะ และวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากนาวาเอกนายแพทย์เถลิงเกียรติ แจ่มอุลิตรัตน์ท่านเป็นหัวหน้าของกลุ่มงานรังสีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือสวัสดีต้อนรับคุณหมอเข้าสู่รายการค่ะคุณหมอค่ะพอพูดถึงเรื่องมะเร็งนี่เราก็ต้องบอกว่ามันจะดูใกล้ตัวก็ใกล้นะไกลตัวก็ไกลนะเพราะว่า
สวัสดีครับ ครับ
บางครั้งเนี่ยโรคมะเร็งกว่าจะรู้ก็สเต็ปสี่ก็มีนะคะบางทีอาการโรคไม่ออกเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เรากำลังเจาะลึกไปเรื่องของมะเร็งตับด้วยก็อยากให้คุณหมอให้ความรู้เราเพิ่มเติมนิดนึงค่ะเพราะว่ามะเร็งตับเนี่ยมันมีได้หลายสาเหตุแล้วก็ที่สำคัญมันมีได้หลายหลายคือเขาเรียกว่าเกิดจาก
ครับ
ก้อนเนื้อเองหรือบางทีเกิดจากในส่วนค่ะ
ส่วนอื่น ครับ
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่นะครับมะเร็งตับเนี่ยก็จะมีหลายประเภทด้วยกันนะครับก็จะมีทั้งมะเร็งจากตัวเนื้อตับเองนะครับมะเร็งจากท่อน้ำดีแล้วก็อาจจะเป็นจากตับอ่อนก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่
ค่ะ อืม
คนเราจะเป็นกันเยอะหรือประเทศในประเทศไทยหรือว่าชาวโลกเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะเร็งของเนื้อตับนะครับหรือที่เราเรียกว่า
อ๋อค่ะ
ศัพท์แพทย์นะครับคือ hepatocellular carcinoma
ค่ะ
หรือพวกเราจะเรียกย่อกันว่ามะเร็งเนื้อตับอ่ะอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลามาเจอแพทย์เนี่ยก็จะมาด้วยก้อนขนาดแบบใหญ่มากแล้ว
คืออาการไม่แสดงเลยใช่ไหมคะ
ครับบางทีก็มาด้วยแบบปวดท้องตัวเหลืองมีไข้ครับแล้วก็
อืม ตัวเหลืองตาเหลือง
ใช่ครับท้องอืดมาเลยอย่างที่เราเรียกว่าท้องมารอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วพอเป็นมากๆถึงค่อยมาหาแพทย์เป็นน้อยๆก็ไม่สงสัยก็เลยทำให้การรักษายากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทราบกันเพราะว่าเนื่องจากตับเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่ใหญ่แล้วมันก็ทนด้วยเวลาเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยก็จะแบบยังไม่ค่อยรู้เราก็ใช้ชีวิตตามปกติใช่ครับพอมันใหญ่ไปแล้วเกินห้าเซน
อือฮึ อืม ไม่มีแสดงอาการ ค่ะ ค่ะ
มันก็สายไปแล้วมาถึงก็คือเกินระยะที่จะผ่าตัดได้ไปแล้วครับ
อืม ทีนี้พอ ถ้าผ่าตัดได้นี่คือก็คือคุณหมอก็เอาเนื้อเนื้อร้ายออกไป
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ไหมคะตับ
เอ่อสร้างได้ครับแต่ก็คือเขาเรียกว่าต้องใช้เวลานะครับอย่างเช่นเอ่อหกเดือนถึงปีหนึ่งมันก็จะค่อยๆสร้างมาทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วตรวจเป็นประจำแล้วมาพบหมอได้เร็วเนี่ย
ค่ะ คุณหมอก็ช่วยยื้อให้ท่านกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้แต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึง
เราก็จะทำการรักษาได้ทัน ใช่ ใช่ครับ
เข้าขั้นสามแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ในระยะสามเนี่ยก็คือเป็นระยะที่จะคนไข้จะมาหาเราเป็นส่วนใหญ่นะครับคือก้อนเนี่ยใหญ่ไปแล้วมากกว่าห้าเซน
ค่ะ ออกอาการแบบรู้แล้วว่าต้องเริ่มมีอะไรอยู่ข้างในตัวเราที่ผิดปกติ
ครับ ใช่ครับปวดท้องบ่อยๆเหลืองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะทีนี้คุณหมอคะตัว Smart Med Infusion เนี่ยค่ะ มันคือระบบที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมเกิดขึ้นใหม่แล้วก็เป็นการคิดค้นจากคุณหมอโดยทีมแพทย์ของกลุ่มงานรังสีของโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ามันมีคุณสมบัติยังไงคะที่จะเอามารักษาดูแลพวกเราที่ป่วยเป็นโรคตับได้อะค่ะ
ครับเอ่อสืบเนื่องมาก่อนว่าวิธีดั้งเดิมในการรักษานะครับโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นมะเร็งตับในระยะที่เอ่อหนึ่งกับสองเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถทำการรักษาโดยวิธีการผ่าตัดหรือทำการเอ่อจี้ด้วยความร้อนได้นะครับที่เราเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
thermal ablation ครับใช้ความร้อนในการเผาทำลายแต่ถ้าเกิดมาด้วยระยะที่สามแล้วเนี่ยนะครับคือก้อนมากกว่าห้าเซนนะครับผ่าตัดไม่ได้แล้วนะครับเอ่อก็จะปรึกษามานะครับที่หน่วยรังสีร่วมรักษานะครับเพื่อจะทำการรักษาโดยวิธีที่เราเรียกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ที เอ ซี อี นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งไอตัวย่อตัวเนี้ยมันมาจากเอ่อ Transcatheter Arterial Chemoembolization
ค่ะ
นะครับหรือ
เราอ่านเรียกว่าเทสหรือเปล่าคะหรือเรียกเรียกเทส
เทสครับใช่ครับเรียกว่าเทส เป็นตัวย่อหรือง่ายๆคือว่าการให้ยาเคมีบำบัดเฉพาะที่โดยการใส่สายเข้าไปจ่อถึงก้อนเลย
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับ
ม
แต่เนี้ยเป็นวิธีดั้งเดิมที่ใช้กันอยู่ซึ่งวิธีเนี้ยการใช้เนี่ยก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าคุณหมอกับเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องเตรียมยาแล้วก็เอาไปฉีดให้คนไข้ซึ่งยานี้ก็เป็นยาเคมีบำบัด
ค่ะ ค่ะ
ที่มีเอ่อเขาเรียกว่ามันก็มีไอระเหยมีความเป็นพิษของมัน
ก็มีผลข้างเคียง
ใช่มีผลข้างเคียงทั้งคนให้และคนรับ
ค่ะ อ๋อเหรอคะคนให้ก็เสี่ยงด้วย
ด้วยใช่ คนให้ก็เสี่ยงครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเวลายามันเป็นเขาเรียกว่ายาเคมีบำบัดมันก็คือสารพิษนะครับสารพิษที่มันฆ่าก้อนมะเร็งแล้วมันก็ไอระเหยของมันเนี่ยก็มีผลด้วยเวลาที่แพทย์สมมุติว่าเวลาเราใช้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
กับเซลิงฉีดยาปกติเนี่ย
ค่ะ
ยามันจะมีการลีกหรือการระเหยเกิดขึ้นออกมาซึ่งไอไอระเหยตรงนี้ถ้าเกิดแพทย์สูดดมไปหรือเจ้าหน้าที่การพยาบาลหรือคนไข้เองก็จะทำให้เป็นมะเร็งอย่างอื่น
ค่ะ
ซ้ำไปอีกอ่าแทนที่จะมารักษาแต่กลับได้ของแถม
อืม อื
อะไรเงี้ยครับนะครับ
ม ของแถมไม่อยากได้
ครับซึ่งไม่อยากได้
คงไม่เอาอะค่ะคุณหมอทีนี้พอเราเห็นคุณสมบัติของตัวเครื่องนี้มันจะเข้ามาช่วยได้กะในการรักษาได้ดีกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะ
คือความเอ่อได้เปรียบหรือว่าการพัฒนาในเชิงนวัตกรรมของเครื่องนี้ครับก็คือ
ค่ะ
มันจะทำให้การที่เราเนี่ยไม่ต้องมาให้ยาคนไข้เองที่เอ่อห้องรังสีร่วมรักษาหรือเราเรียกว่าห้องเอ่อ
ค่ะ
angiogram ศูนย์นะครับ
ค่ะ
เอ่อปกติเนี่ยเราต้องเอายามาผสมเองแล้วก็ให้เองมันจะเกิดการเอ่อ leak ของยาเอ่อ
อืม
พวก syringe มันอาจจะหักมันอาจจะได้เพราะยามันเป็นกรดมันกัด อ่าทีเนี้ยเครื่องนี้เนี่ยก็คือเราแค่เอายามาแล้วไปใส่เข้าไปในเอ่อระบบการให้ยาอัตโนมัติ
อ๋อ อันนี้คือวิธีการทำงานของเครื่องตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับหลังจากนั้นทีมแพทย์เราก็สามารถจะออกไปอยู่ข้างนอกห้องแล้วก็ควบคุมผ่านทางระบบบลูทูธนะครับแล้วก็ใช้ระบบที่บอกว่าเป็น
อืม
Smart Infusion System เนี่ยในการควบคุม
เราใช้เอไอเข้ามาช่วยอย่างนี้หรือเปล่าคะคุณหมอ
ใช่ครับในการคำนวณยาด้วยในการที่จะ
ค่ะ
deliver หรือว่าในการลำเลียงยาเข้าไปในคนไข้ครับเราไม่ต้องฉีดเองด้วยมือแล้ว
อืม ค่ะ
ออกไปข้างนอกห้องแล้วก็กดผ่าน Smart Application ที่อยู่กับโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์ได้เลย
ค่ะ ก็ไฮเทคมากขึ้นก็ save ทั้งสองคนนะคะ
ใช่ ครับ
ทั้งผู้ให้และผู้รับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปลอดภัยทั้งคู่
กำลังกำลังคิดถึงเพราะเพราะว่าด้วยด้วยความซับซ้อนของการดูแลรักษาของแพทย์เนี่ยจะซับซ้อนมากกว่าแต่เราคิดถึง basic ของการทำ smart farm นะคะ
ครับ
มันก็คือการใช้ระบบ mobile phone ในการสั่งสั่งให้ต้นไม้เนี่ยให้น้ำรดในเช้านะคะให้ปุ๋ยหรือว่า
ใช่ ครับ ครับ
สั่งให้เขาเนี่ยสามารถที่จะให้ไฟให้แสงในการเลี้ยงต้นไม้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะลักษณะใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ
ใช่มันคือแบบนั้นเลยครับพี่
ค่ะ
ครับ
อย่างอย่างอันนี้ก็เป็นภาพในห้องผ่าตัดใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับก็คือเป็นภาพจำลองห้องผ่าตัดเราจะเห็นว่าโดยปกติเนี่ยคือไอ้หลอดสีส้มๆมันนั้นคือยานะครับคือแพทย์จะต้องเอายานั้นนะมาผสมเองแล้วก็ฉีดเข้าไปที่เห็นเอ่อนอนอยู่ในแนวราบอันนั้นคือคนไข้แล้วก็หัวตรวจขาวๆตรงนั้นคือเป็นเครื่องกำเนิดรังสีนะครับซึ่งพวกเราก็จะต้องเอ่อเขาเรียกว่ามีภาวะที่เอ่อ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
expose ทั้งรังสีด้วยแล้วก็
อืม
สารที่เป็นเคมีบำบัดด้วยแต่พอเราให้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวยาสีส้มๆเนี่ยครับจะไปใส่อยู่ตรงระบบที่เป็นระบบลำเลียงยาจะเห็นว่าใช่ครับตัวเครื่องจะอยู่ปลายเท้าคนไข้
ค่ะ ตัวเครื่อง ค่ะ ค่ะค่ะเห็นค่ะ
แล้วเราก็ควบคุมผ่านทางคอมพิวเตอร์ข้างนอกเลยอันนี้คือเรามาอยู่นอกห้องแล้ว
อืม
คนไข้ก็จะนอนอยู่บนเตียง
ค่ะ
โดยที่เครื่องเนี่ยมันจะค่อยๆเอ่อ deliver ยาเข้าไปนะครับตาม rate ที่เราตั้งไว้โดยปกติเนี่ยหมอฉีดเองก็ฉีดไม่ตรงบ้างยาหกบ้างคนไข้ก็ไม่ได้ยาครบพอยาไม่ครบโรคก็ไม่หาย
อืม อืม ปรากฏว่าเครื่องทำงานได้ดีกว่า
โอ้ยดีกว่าเยอะเลยครับ
ค่ะ
มันแม่นยำมากครับครับ
ค่ะ ก็คือการสั่งการโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะคะเทคโนโลยีของตัว
ใช่ครับ ครับ
เอส เอ็ม
ครับ Smart Med Smart Med Infusion
ใช่ใช่ไหมคะเรียก Smart Med เอส เอ็ม ไอ เนี่ยนะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ครับนี่ครับจะสังเกตว่ายายาอยู่ในตัวเขาเรียกว่า
อืม
bullet set เราจะยาเนี่ยอยู่ใน
ค่ะ
syringe และ syringe ก็เสียบเข้าไปจะเกิด negative pressure ดูดยาเข้าไปใน bullet set ตรงนั้นที่เป็นท่อ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยระบบบริหารจัดการยาก็จะทำการ deliver ยาเข้าไปสู่คนไข้เลยนะครับคนไข้ก็นอนอย่างเดียวเนี่ยยาก็ค่อยๆ
ค่ะ
เข้าไปเข้าไป
อือฮึ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณหมอจะต้องใส่สายเล็กๆเข้าไปที่ตรงก้อนที่ตับก่อนนะครับ
ค่ะ
ตามเอ่อเขาเรียกว่าลักษณะแบบ
ค่ะ
conventional ของ ที เอ ซี อี
ค่ะ
ครับ คือพอเราใส่สายเข้าไปที่ก้อนเสร็จปุ๊บ ปกติเราจะฉีดเองด้วยมือ แต่ตอนนี้เห็นไหมเราก็เอามาใส่เครื่อง
ใช้เครื่อง ค่ะ
ครับ แล้วด้วยเครื่องเนี่ยแบบปกติเนี่ยเราต้องกดเองที่ตรงที่ตรง
และ
station
ค่ะ
แต่ความทันสมัยของการพัฒนาของพวกเราเนี่ยเราไปกดข้างหน้าเลย
ไปสั่งจากจอจากคอมพิวเตอร์ที่
จากจากจอ ใช่
เราตั้งระบบโปรแกรมนี้ไว้นะคะ
ใช่ครับ ทำให้ทั้งคนไข้และแพทย์ทุกคนเนี่ย happy หมด แพทย์ก็ไม่ต้อง
อืม
expose ยาเคมีบำบัดที่มีผลทำให้เกิดมะเร็งปอดด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องโดนรังสีด้วย
อือฮึ
คนไข้ก็ได้ยาที่ครบถ้วน
ค่ะ
ครับ แล้วก็ไม่ต้องเอ่อเขาเรียกว่าได้ไอระเหยของยาเคมีบำบัด
อืม
ไปด้วยนะครับ
ก็ครบวงจรเลย แล้วก็เป็น เป็นนวัตกรรมที่ได้รางวัลมาด้วยใช่ไหมคะคุณหมอค่ะค่ะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ทีนี้คุณหมอคะ อันนี้คือใช้กับมะเร็งตับ แล้วกับโรคอื่นนะคะ
ครับ
สามารถที่จะเอา เอ่อ เทคโนโลยีระบบของการให้ยาอัจฉริยะเนี้ยไปใช้กับโรคอื่นได้ด้วยไหมคะหมายถึงโรคมะเร็งเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่ามะเร็งที่อื่นอะไรเงี้ย
ได้นะครับผมคิดว่าความจริงเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับพี่เพราะว่านอกจากเราจะใช้ในเรื่องของการให้ยามะเร็งตับเนี่ยคือจะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ในประเทศไทยเนี่ยทั้งโรงพยาบาลในส่วนของ ซี ซี ยู ไอ ซียู
ค่ะค่ะ
เองเนี่ยก็มีระบบ infusion อยู่แล้วแต่เป็นระบบ infusion ที่ยังไม่เป็น
ใช่ค่ะค่ะ
smart
อือฮึ
ก็คือคุณพยาบาลเนี่ยต้องไปกดด้วยมือแต่ทีเนี้ยถ้าเราใช้ระบบแบบนี้คือเราจะทำให้ลดปริมาณงานเกิดขึ้นทำให้เกิดระบบที่เรียกว่า
ค่ะ
Central Control
ค่ะ
คือเราจะเอาระบบการควบคุม Infusion เนี่ยทั้งหมดในวอร์ดเนี่ยมาอยู่ในส่วนกลาง
อืมค่ะ ค่ะ
เวลาคุณพยาบาลจะต้องให้ยาเนี่ยสามารถที่จะควบคุมผ่านทางส่วนกลางได้เลย
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องเดินไปกดทีละเตียง
อือฮึ
พี่นึกภาพนะครับ
ค่ะ
สมมติว่ามีวอร์ดมีอยู่
ค่ะ
สามสิบ เตียง
ค่ะ
ปกติเราใช้พยาบาล หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง เตียง
ก็ต้องใช้ สามสิบ คน
ใช่ ตอนนี้พี่เหลือแค่คนเดียว
อืม อาจจะ
สองคนใช่
สองคนสลับเวรกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่กด ได้เลยครับ แล้วระบบพอยาหมดเนี่ยยิ่งเป็นยาสำคัญที่มีผลต่อหัวใจ
อืม
พวกยาสำคัญเนี่ยมันจะมีการ High Alert เกิดขึ้น ยาหมดปุ๊บจะมีเสียงเตือนปี๊บปี๊บปี๊บทำให้คุณพยาบาลเนี่ยไม่พลาด
ค่ะ ก็เข้ามาดูต่อได้ค่ะ
ใช่เข้ามาดูเข้ามาปรับยาในเครื่องได้ปรับที่ตรงกลางไปถึงสุดห้องได้เลย
ค่ะ
เพราะมันเป็นระบบควบคุม
อืม ค่ะ
ผ่านทาง Bluetooth System
ก็เท่ากับ เอ่อ นอกจากที่คุณหมอกำลังดูแลรักษาคนไข้โรคมะเร็งตับแล้วเนี่ย โรคอื่นๆก็สามารถเอานวัตกรรมนี้ไป เขาเรียก apply
ครับ
นะคะ หรือไปประยุกต์ในการดูแลผู้ป่วยแต่ละโรคได้ด้วย
ใช่ครับ
ก็เป็นสุดยอดเลยนะคะคุณหมอคะ
ครับผมว่าเป็นประโยชน์มากครับ
ค่ะเพราะว่าวันนี้เราต้องบอกว่า เอ่อ กำลัง กำลังของแพทย์และพยาบาลของเราเนี่ย มีเยอะก็จริงแต่ก็ไม่เพียงพอ
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เราก็มีผู้ป่วยที่ เอ่อมาใช้บริการจากต่างประเทศก็ส่วนหนึ่งก็เยอะด้วยนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันการผลิตแพทย์พยาบาลมันก็ต้องใช้เวลาต้องใช้ผู้ที่มีความชำนาญการ
ครับ ใช่ครับ ครับ
อันนี้เราก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหานะคะการขาดแคลนของบุคลากรทางการแพทย์ได้
ใช่ครับ ครับพี่
อย่างดีทีเดียวแหละคุณหมอคะ
ครับ เรา เราเริ่มพัฒนามาจาก จากช่วงโควิดครับพี่ ตัวเนี้ยครับ
อืมค่ะ
คือสังเกตว่าทำไมถึงบอกโควิดถึงเป็นจุดกำเนิด
ค่ะ
เพราะว่าตอนโควิดอะ
ค่ะ
พวกเราเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยล้มหายตายจากไปก็เยอะ
อืม
แล้วเราไม่สามารถ
ก็คุณหมอก็
ที่จะเข้าไปดูคนไข้ได้ใช่
เป็นนักรบ ชุดขาวนะคะมาช่วยพวกเราค่ะ
ครับ <chuckles> ใช่ เรา เราไม่สามารถที่จะเข้าไปเซตเครื่องนี้หรือว่าติดตัวคนไข้ได้
ค่ะ
เราเลยพัฒนาเริ่มพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาทำให้เราสามารถที่จะควบคุมคนไข้ที่อยู่ในห้องปิด
อืมห้องความดันลบค่ะค่ะ
ป้องกันติดเชื้อ ใช่ ทำให้เราไม่ต้องเข้าไปเอง จากตรงนั้นเนี่ยมาสู่วันนี้มาสู่การพัฒนามามาสู่เครื่องนี้ครับ
ค่ะ อืม ก็ก็ช่วยเอ่อเรียกว่าทำให้ภารกิจของคุณหมอที่ เยอะอยู่แล้วนะคะวันๆเจอคนไข้นี่ไม่ใช่บางทีวันหนึ่งหลายร้อยมาก
ฮะ
นะคะตั้งแต่เช้าถึงเย็นน่ะ
ครับ
นะคะกว่าที่คุณหมอจะได้มีเวลาพักก็น้อยลงตรงนี้ก็จะช่วยทำให้คุณหมอได้มีเวลาได้ สักนิดนึงในการที่ได้เอ่อ
ทำงานง่ายขึ้น
ดูแลตัวเองบ้างด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคุณหมอป่วยไปคนไข้ก็ยิ่งแย่ด้วยนะคะแล้วความท้าทายแล้วคุณหมอจากการที่เราเอา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อนวัตกรรมของตัวเครื่องนี้มาใช้มันมีอุปสรรคมีความท้าทายอะไรบ้างไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อ ความท้าทายเนี่ยคือในช่วงแรกนะครับ คือการที่เราจะแนะนำนวัตกรรมอะไรเข้าไปสู่ระบอบดั้งเดิมเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีความต่อต้าน มีความยากนิดนึง ยิ่งเป็น เอ่อ นวัตกรรมที่คิดค้นโดยคนไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะมีเขาเรียกว่าความไว้เนื้อเชื่อใจหรือความไว้วางใจเนี่ย ก็จะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการที่เราจะต้องบอก
ค่ะ
เอ่อ ในเพื่อนๆเราเพื่อนแพทย์หรือว่าในกลุ่มโรงเรียนแพทย์หรือว่า เอ่อ ให้เราค่อยๆได้ เอ่อ เพิ่มมาตรฐานแล้วก็ให้เขามั่นใจเกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งหลังจากเข้าใจแล้วเนี่ย เอ่อ ผมว่าเราก็จะ ทลายกำแพงอันนี้ไปได้ ทำให้สามารถที่จะกระจายนวัตกรรมนี้ไปสู่ทั่วประเทศได้
อือฮึ ก็อาจจะมีการเอ่อพัฒนา
ครับ
ระบบของการทำงานของเขาให้มันเอ่อทันสมัยเพราะวันนี้เราต้องยอมรับว่า
ครับ
เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยด้วยในหลายๆ business หรือหลายๆธุรกรรมต่างๆก็มากมายใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้คุณหมอก็ได้เอา เอ ไอ ก็เข้ามาทำเต็มรูปแบบแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ เป็นโชคดีของเราด้วยครับว่า เอ่อ เอ่อ นวัตกรรมตัวนี้ครับ เราได้รับทุนจาก
ค่ะ
เอ่อ เป็นความร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลไต้หวัน
ค่ะ
ในการพัฒนา
ค่ะ
เอ่อ โปรแกรม เอ่อ เอ ไอ ในการให้ยา เอ่อ เคมีบำบัด หรือว่าในการทำ ที ซี อี ตัวนี้ขึ้นมาครับ ทำให้เราได้รับเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ค่ะ อือฮึ
นะครับ มาช่วยทำให้เรา เอ่อ พูดเรื่องมีทางลัดในการที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายได้เร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงๆที่คุณหมอบอกตั้งแต่ต้นว่าของเรานี่คือติดอันดับ ใช่ไหมคะ
มะเร็งตับใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ของผู้ชายนี่เป็นมากที่สุด
โอ้โฮ
ทำทำไมผู้ชายกับผู้หญิงต่างกัน อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตหรืออะไรไหมคะ
ครับ ใช่ครับ คือมะเร็งตับเนี่ยคือหนีไม่พ้นเลยว่า สามอันดับแรกๆเนี่ยนะครับเกิดจาก
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ หนึ่งก็คือเรื่องของการทานสุรานะครับ
อือฮึ
เอ่อกินเหล้าเยอะก็มีโอกาสที่จะเป็นเรื่องของ เอ่อ ตับแข็งได้นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่สองก็คือพวกที่เป็นพาหะหรือเป็นโรค เอ่อ กลุ่มไวรัสตับอักเสบนะครับ
อืม มันมีตับอักเสบ A กับ B ใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าส่วนใหญ่ที่เป็นสาเหตุให้เกิดมะเร็งตับเนี่ยจะเป็นชนิด B กับ C
ค่ะ
ครับ แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือในกลุ่มที่เป็น เอ่อ พวกโรคโรคอ้วนนะครับ แล้วก็มี fatty liver ซึ่ง
อืม
fatty liver เนี่ยหรือว่าไขมันพอกตับ
ไขมันพอกค่ะ
ก็จะเปลี่ยนตัวเองไปเป็นตับแข็งในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นทำไมถึงเป็นผู้ชาย
อ๋อค่ะ
เพราะผู้ชายเนี่ยจะใช้ชีวิตไม่ค่อยระวังเทียบกับผู้หญิงนะครับ
ค่ะ ซึ่งคนไทยนี่ก็เรียกว่าโรคนี้ติดอันดับ top five นะคะ
โอ้ มะเร็งตับเป็นอันดับหนึ่งของผู้ชายไทยเลยครับตอนนี้จากสถิติล่าสุด
ค่ะ อือฮึ
ครับ
ส่วน ส่วนผู้หญิงนี่ก็น่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกกับ
เป็นพวกมะเร็งปากมดลูกใช่
เอ่อ มะเร็งเต้านม
รังอ่า โรคมะเร็งรังไข่พวกนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้ตัว ตัวของ เอ่อ จากสถิติที่ ที่คุณหมอได้มีการรักษาคนไข้มา แล้วเอาวิธีการนี้ไปใช้อะค่ะ ผลที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ครับ ก็คือจากการเก็บ เอ่อ ผลงานวิจัยนะครับ ก็พบว่าเราแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ
ค่ะค่ะ
กลุ่มที่
ค่ะ
เอ่อ ให้ยาแบบดั้งเดิมนะครับ กับกลุ่มที่ใช้
ใช้วิธีการรักษาแบบเดิมกับสมาร์ท
วิธีแบบ Smart Med Infusion System ก็พบว่า
ค่ะค่ะ
เอ่อ เรื่องของการ เอ่อ ให้ยาเรื่องของปริมาณยาที่ leakage เนี่ยก็มีน้อยลง
ค่ะ
ปริมาณยารั่วซึมน้อยลง
อือฮึ
นะครับเอ่อ เรื่องของ เอ่อ การโดนโดสรังสีเองเนี่ยทั้งของแพทย์และของผู้ป่วยก็น้อยลงอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ เอ่อ องค์รวมเนี่ยในการพัฒนาในการระบบการรักษาเนี่ยดีขึ้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญ
อืม แล้วโอกาสของการ เอ่อ ที่ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตปกติหายได้มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อ ส่วนใหญ่เนี่ยคือถ้าเกิดมาเจอเราด้วย เอ่อ ระยะสามแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการรักษาที่เราเรียกว่า เอ่อ ทำให้ prolong life หรือว่าทำให้อายุเขาเนี่ยยืนยาวเฉยๆเพราะว่า
ยืน ยืนขึ้นยืนยาวมากขึ้นค่ะ
ยืนขึ้นจากเดิมถ้าไม่ได้มารับการรักษาเลยเนี่ยอาจจะไม่กี่เดือนเสียชีวิตแต่ถ้า
ค่ะ อืม เพราะเห็นบอกว่าตับนี่บางทีถ้าตับอ่อนค่ะคุณหมอ พอรู้ปุ๊บนี่
โอ้โหยิ่งไม่ดี ใช่ครับ
ให้ทำใจให้ญาติทำใจไว้เลยว่า
ครับ เพราะตับอ่อนเนี่ย
ไม่เกินหกเดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับตับอ่อนนี่จะค่อนข้างรุนแรงครับแต่ตับเนี่ยถ้ามาได้ทันเวลาก็ยังพอมีเวลาอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ ถ้าทำ ที เอ ซี อี แล้วยาจับก้อนได้ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีชีวิตยืนยาวอีกได้ประมาณ
ค่ะ
สองถึงห้า ปีเลยนะครับ
อืม หรือมากกว่าห้าปีก็ได้ ถ้าเขาดูแลตัวเองดีใช่ไหมคะ
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ก็แล้วประโยชน์นะคะที่ผู้ป่วยจะได้รับจาก เอ่อ การรักษาตรงนี้เนี่ย เพราะมันมีเรื่องของกระบวนการในการรักษาใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อย่าง อย่าง เอ่อ ในเรื่องของประกันสังคมเองหรือว่าการใช้สปสช
ครับ
หรือสามสิบ
ครับ
บาท อันนี้เข้ามาใช้ตรงนี้ได้ด้วยไหมคะคุณหมอ
ได้ได้ครับสำหรับประโยชน์ของคนไข้ที่เป็นไข้ประกันสังคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือในกลุ่มมะเร็งตับเนี่ยจะมีการเบิกค่ารักษาเนี่ยได้ อยู่แล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ พวกเวชภัณฑ์ที่ใช้นะครับในคนไข้กองทุนเนี่ยก็คือสามารถที่จะเบิกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดมีคนไข้ในกลุ่มประกันสังคมหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สปสชเนี่ย สามารถที่จะเข้ามาปรึกษานะครับที่หน่วยรังสีร่วมรักษาของโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าได้เลย
ค่ะ ค่ะก็โทรมาที่โรงพยาบาลก็คุณหมอก็อาจจะมีเวลาพร้อมที่จะมาช่วยดูแล
นะครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะผู้ป่วยให้ค่ะ
ยินดีครับ สบายมากเลย
ค่ะ ก็อยากให้คุณหมอได้ได้ทิ้งท้ายให้คำแนะนำนิดนึง ทำยังไงไม่ให้ป่วยเป็นมะเร็งตับ ต้องบอกว่าจะดูแลตัวเองเรายังไง ที่เราจะหลีกเลี่ยงจากการที่จะเราจะต้องไปเผชิญกับมะเร็งโรคนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับโรคมะเร็งตับนะครับ
ค่ะ
เราแบ่งง่ายๆเลยนะครับเป็นสามกลุ่มเสี่ยงนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือในกลุ่มของคนไข้ที่ทานสุราเยอะๆนะครับเราก็ควบคุมนะครับแล้วก็ลดปริมาณนะครับการทานลงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เรามีความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคตับแข็งแล้วก็เป็น จุดที่จะนำไปสู่การเกิดมะเร็งตับนะครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีภาวะน้ำหนักเกินหรือ บี เอ็ม ไอ เกินนะครับหรือว่ามีความอ้วนพูดง่ายๆซึ่งความอ้วนเนี่ยก็จะทำให้เรามีไขมันพอกตับแล้วก็เป็น fatty liver นะครับซึ่งเป็นสาเหตุไขมันพอกตับเนี่ยทำให้เกิดตับแข็งแล้วก็จะเป็นมะเร็งตับตามมาส่วนกลุ่มที่สามในกลุ่มที่เป็นพาหะของ โรคไวรัสตับอักเสบนะครับชนิด B ชนิด C อันนี้ก็แนะนำว่าให้มีการตรวจคัดกรองนะครับทั้งสามกลุ่มที่ผมบอกเนี่ย เอ่อเราควรมาตรวจคัดกรองด้วยการทำอัลตราซาวด์สม่ำเสมอนะครับถ้าเราเจอในระยะเริ่มต้นเราสามารถที่จะทำการรักษาให้หายขาดได้นะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ผมอยากจะนำเรียนนะครับ
ก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะถ้าจากที่คุณหมอพูดถึงเนี่ย
ใช่ครับ
แน่นอนคนที่มีน้ำหนักเกิน ตัวไขมันพอกออกมาก็จะทำให้ตับแข็งได้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
กับอีกอันหนึ่งก็คือท่านต้องลดการดื่มสุรา
ใช่ใช่ครับ
ให้ลดลงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าการดื่มสุราเนี่ยมันทำให้เราสนุกมีความสุข แต่หลังจากนั้นเนี่ยความทุกข์มันอาจจะตามมาได้ถ้าตับของท่านไม่ได้
ใช่ ถูกต้อง
แข็งแรง เพราะบางคนดื่มเท่ากัน แต่อีกคนนึงไม่เป็นอะไรเลยนะคะคุณหมอ
ฮะ ใช่
แต่อีกคนนึงเนี่ยไปตรวจแล้วเจออย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
ในขณะที่ดื่มเหมือนกันดื่มเท่ากันทุกคน เราบอกไม่ได้
work work life balance ผมว่า
ค่ะ
social drink
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือท่านเคยเป็นพาหะ
<laughs> ครับ
ของไวรัสตับอักเสบ บีกับซี
ใช่ครับ
นะคะ ก็ก็ต้องไปตรวจคัดกรอง แล้วนี้กระบวนการตรวจคัดกรองนี่จะต้องเข้าไปพบแพทย์ก่อนใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับถ้าเกิดสมมุติเราทราบแล้วจากการตรวจเลือดนะครับว่าเราเป็นพาหะเอ่อเราก็ควรที่จะเอ่อไปทำการ
ค่ะ ค่ะ
นัดแผนกเอ็กซเรย์นะครับบอกว่ามาเข้าโปรแกรมการตรวจคัดกรองมะเร็งตับนะครับคุณหมอก็จะทำการนัดตรวจอัลตราซาวด์ของตับนะครับแล้วก็จะพอตรวจเสร็จเราก็จะทราบเลยว่ามีก้อนหรือไม่ไม่มีก้อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตรวจ
ค่ะ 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 ค่ะ
หกเดือนครั้งหรือหนึ่งปีครั้งครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นอย่างที่คุณหมอแนะนำมานะคะว่าวันนี้ถ้าหากว่าท่านมีอาการเป็นโรคอ้วนนะคะ ในขณะเดียวกันท่านเป็นบุคคลที่ดื่มสุราหนัก แล้วก็อาจจะเป็นพาหะของไวรัสตับอักเสบ บี ซี มาก็อยากให้มีเข้าสู่กระบวนการพบแพทย์ในการตรวจดูแลสุขภาพประจำปีนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ ห่างไกลจากโรคมะเร็งตับ แต่ถ้าหากว่าตรวจแล้วพบวันนี้อยากให้ท่านได้สบายใจว่ากระบวนการในการรักษานะคะของคุณหมอด้วยระบบการให้ยาอัจฉริยะต้านมะเร็งที่เรียกว่า Smart Med Infusion ก็จะช่วยดูแลให้ท่านได้ยืดอายุในการที่จะอยู่กับโรคใบนี้อยู่กับครอบครัวและคนที่รักของท่านได้นานมากขึ้นค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ท่าน
มากครับ
นาวาเอกนายแพทย์เถลิงเกียรติแจ่มจุลิตรัตน์นะคะ ท่านหัวหน้ากลุ่มงานรังสีของโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือค่ะ ก็วันนี้ดิฉันดร.ฐานิยาพงศิริและก็คุณหมอลากันไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ